สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินหลายรายการในปีหกสามมีเงินอะไรกันบ้างรวบรวมมาฝากในคลิปนะครับ ติดตามชม และรับฟังในคลิปกันได้เลยนะครับ รายได้จากการขายอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลจะมีหลายรายการที่พี่น้องชาวไร่อ้อยจำนวนมาก อาจไม่เข้าใจในระบบการคำนวณราคาอ้อยมีการเรียกเงินชื่อเงินค่าอ้อยผิดพลาด ขอสรุปข้อมูลเพื่อจะได้ทราบนะครับเอามาฝากพี่น้องท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ มีเงินอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งมีเงินค่าอ้อยขั้นต้น ปกติจะประกาศก่อนเปิดฤดูการผลิตมีการทำสมมติฐานราคาน้ำตาลราคาโมราดอัตราแลกเปลี่ยน จำนวนตันอ้อยสัดส่วนน้ำตาลและอื่นๆสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม กำหนดเงินค่าอ้อยที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อตันนะครับ คือราคาอ้อย ที่โรงงานรับซื้อนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อตันนะครับ สอง เงินค่าความหวาน จะคำนวณในอัตรา หกเปอร์เซ็นต์ ของราคาอ้อย โดยในฤดูหีบจะมีค่าความหวานคือ สี่สิบห้า บาทต่อหนึ่ง ซี ซี เอส คำนวณได้จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ คูณ หก หารด้วยร้อย ในกรณีที่มีเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย เงินส่วนนี้จะมีเพิ่มจ่ายย้อนหลังเป็นส่วนต่างให้อีกนะครับสำหรับเงินค่าความหวานนะครับก็จะมีเพิ่มให้พี่น้องอีก ถ้าหาก กรณีมีเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย อีกนะครับ สาม เงินค่าอ้อยสด จะคำนวณแยกรายโรงงานน้ำตาลเงินส่วนนี้จะคำนวณโดยนำเงินที่หักมาจากอ้อยไฟไหม้ สามสิบ บาทต่อตัน ของโรงงานน้ำตาลที่ชาวไร่อ้อย ส่งอ้อยเข้าสู่โรงน้ำตาลหารด้วยจำนวนอ้อยสดของโรงงานน้ำตาลนั้นปกติจ่ายหลังปิดหีบนะครับคือจ่ายไปแล้วนะครับในเงินส่วนนี้นะครับ สี่ เงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม เป็นรายการที่กำหนดแบบปีต่อปีสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม กำหนดเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต แปดสิบห้า บาทต่อตันอ้อย ไม่เกิน ห้าพัน ตันต่อรายนับรวมทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้นะครับในส่วนนี้ คือ ห้าพัน ตันต่อรายนะครับไม่เกินนะครับแปดสิบห้า บาทต่อตันอ้อยเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต ห้า เงินช่วยเหลืออ้อยสดปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม เป็นรายการที่กำหนดแบบปีต่อปีสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม กำหนดเงินช่วยอ้อยสดที่ เก้าสิบสอง บาทต่อตัน อ้อยนะครับได้เงินช่วยทุกตันอ้อยสดจ่ายให้เฉพาะ เกษตรกรที่ตัดอ้อยสดเข้าสู่โรงงานน้ำตาลเท่านั้นนะครับคือจ่ายทุกตันท่านตัดเท่าไรไม่มีจำกัดนะครับจ่ายทุกตัน เก้าสิบสอง บาทต่อตันนะครับ หก เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือชาวไร่เรียกว่าเงินตามคำนวณหลังปิดงบประมาณการผลิต รอบคำนวณจากเดือนตุลาคม หกสอง ถึงกันยายน หกสาม หากผลงานของระบบดีกว่าสมมุติฐานแต่ละเขตคำนวณราคาอ้อยอาจได้เงินตามไม่เท่ากันนะครับสำหรับเงินตามที่จะตามมาหรือเงินอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับ แต่ละโรงงานแต่ละเขตจะได้ไม่เท่ากันนะครับในเงินส่วนนี้นะครับ เจ็ด เงินค่าบรรทุกค่าทางไกลค่าเหยียบเบรก อ้อยขายขาดไม่อยู่ในระบบการคำนวณเป็นเรื่องระหว่างชาวไร่อ้อยกับโรงงานน้ำตาลหรือชาวไร่อ้อยกับหัวหน้ากลุ่มชาวไร่หรือพ่อค้าหรือลานรับซื้ออ้อยหรือกลุ่มตัดอ้อยตกลงกันเองนะครับสำหรับเงินค่า เบรกนะครับเรียกว่าเงินค่าเบรกเงินที่อ้อยขายขาดนะครับคือไม่ได้ทำสัญญากับ โรงงานน้ำตาลนะครับ คือไม่ได้ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับขายตามลานรับซื้อนะครับหรือว่าขายในโควต้าของคนอื่นนะครับ เงินส่วนนี้นะครับแล้วแต่ท่านจะคุยกันเองนะครับกับเจ้าของโควต้าหัวหน้ากลุ่มหรือว่าโรงงานลานรับซื้อต่างๆนะครับไม่อยู่ในการนำมาคำนวณของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับในเงินส่วนนี้นะครับ การซื้อขายพันธุ์อ้อยตามพรบอ้อยและน้ำตาลทราย สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จะไม่มีการนำมาคำนวณอ้อยจำนวนอ้อยที่นับเข้าระบบคำนวณ โดยนับเฉพาะอ้อยที่ส่งเข้าหีบเพื่อผลิต กับโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งเท่านั้นนะครับ สำหรับเงินแต่ละส่วนนะครับ การขายพันธุ์อ้อยนั้นจะไม่นำมาคำนวณนะครับพี่น้องที่ปลูกอ้อยขายพันธุ์นะครับจะไม่ได้รับเงินส่วนต่างๆที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้ของบประมาณออกมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับเข้าใจตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นำมาฝากท่านผู้ชมกับเงินที่ชาวไร่อ้อยจะได้รับนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ